สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในรถ Alphard ชุดเครื่องเสียงระดับ Audiophile High End แต่คลิปนี้นะครับ จะให้ฟังเพลงจากจอ Android ที่ส่งผ่านมาที่ ดี เอส พี Audison เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ใช้สาย Optical เสียงคมชัด เสียงดีมาก คันนี้นะครับ เสียงดีความถี่เสียงครบ เหมือนเอามือกลองชุดครับ มาตีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซับอยู่ด้านท้ายรถ ลำโพงสามทาง Audison อยู่ด้านหน้ารถ ผมจูนเสียงให้ up front เบสอยู่ท้ายมาดังด้านหน้า ลำโพงอยู่ซ้ายอยู่ขวา ดังเหมือนเวทีเสียงนี้เลยครับ ลองฟังกันครับ สมจริงเสมือนจริงมากๆ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เครื่องเสียงที่ดี และจูนลงตัวแล้วนะครับ ฟังเพลงแนวไหนก็เสียงดี ฟังดนตรีสมจริงเสมือนจริง อยากได้เครื่องเสียงระดับ super high-end เชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับใครมีอารมณ์ไหม